ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เจอกันยามดึกๆครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยเบียร์อุบลครับ โอ้พาไปไหนวันนี้อยู่กับภารกิจ ช่วยเจ้ามาร์ทรี <laughs> เอามาเอาใจช่วยกันครับแม่ไม่ได้มาตอนเช้า ตกตั้งแต่เช้าแล้วทางเข้ามาไม่รู้จักครับ ไม่รู้จักทางเข้ามาตกตั้งแต่4 โมง4 โมงเย็นนี่แหละ ตอนนี้ก็6 โมงนะครับ ไม่รู้จักทางเข้ามาครับ ผมก็ ไม่รู้จะว่ายังไง อยากเข้ามาถ่ายตอนกลางวันเนาะ มันเป็นตะเบิงพี่น้อง เอ้า เดี๋ยวจังได้หอดหนางานครับ อู้ อาจจะมืดๆหน่อยนะ เปิดไฟให้ เดี๋ยวต้องรอแอบรถให้เข้าก่อน มาร์คทรีครับมาร์คทรีช่วยมาร์คทรีอู้น้ำอะไรอ่ะสดๆเลยว่ะ ช่วงเอว เดี๋ยวใจกำลังตามมาครับ ไป อู้ป่าเขาพังหมดแล้ว <laughs> ไปลูกพี่ไป เอาเดี๋ยวแอบรถให้เขาก่อนครับ เดี๋ยวด้านหลังจะผ่านไม่ได้ หาจุดแอบรถก่อน โอ้ แมคโครไฟไม่มีนะโอ้ยับเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปไปลูกพี่ไป เอาเดี๋ยวรอนู่นนะครับหน้างานแมคโครเลย เอาครับมาต่อด้านในกันครับโอ้ รถแมคโครคันนี้ไม่มีไฟเนาะ เอามาเอาใจช่วยกันต่อครับ โอ้ไม่ได้มาแต่เช้าครับ มาช่วงบ่าย มาช่วงค่ำเลยนะ ติดอยู่ลึกมาก นี่เอาแมคโครน่าจะ เอาด้านข้างออกก่อนครับนี่ Mark 3 Mark 3 SK 120จมครับ
เขาจะเขาไปใกล้ไหน ปิดประตูไว้นะคะมันล็อกบ่ได้
เขาเปิดออกได้อยู่วะ
มันล็อกกันทางนี้บ่ได้ค่ะปิดไว้เลย
บ่
เอาแต่ control เลยค่ะ
อ๋อนี่ไฟฟ้ายังอยู่บ่เห็น
ก็ได้เนี่ย
<laughs> อู้เจ๊ครับเองว่ะ
ก็ได้อยู่ แต่ว่าย้ายของมันอยู่อ่ะมันจะ
ติดประมาณ4 โมงเช้าครับนี่ ตอนนี้ก็6 โมง เอาต่อครับ เคยขับแต่สมิธโม่ว่าสิ <laughs> วันนี้ลองโอ้เข้าไปหลายเรื่องพี่มัน หล่มนะ โอ้ มีไม้ลองประมาณ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ <laughs> ไม่เห็นหรอก <laughs> มันมืดครับ อันนี้จะทอยดินด้านข้างออกก่อนครับให้รถมันสวิงได้ โอ้มันยับ วันนี้ก็ผมในความคิดเนาะ ความคิดแล้วแต่ความคิดคนผมว่าวันนี้ก็ยากอยู่นะ แต่ว่าก็เอาใจช่วยให้มันขึ้นวันนี้แหละไม่มีใครอยากไปวันพรุ่งนี้โอ้เป็นดินเละๆหมดเลยล่ะ เป็นดินสมองครับ เป็นดินสมองหมดเลย หยับจะนับเลยครับโอ้โห โอ้เป็นโคโหลดด้วยอ่ะ โอ้โห ด้านข้างนี่ดินสมองครับ เป็นโพนด้วยครับฝั่งที่ตกนี่ ฝั่งนี้ยังติดกับถนนอยู่นะนี่ ยังติดกับถนนก็พอได้ครับแต่ว่าไปตกอยู่ฝั่ง เป็นโพนเนาะ โพนปลูกพริก ชาวบ้านครับ เรียบร้อยแล้ว สวิงได้เป็นแบบคันอยู่ที่บุรีรัมย์เลยครับนี่ ลักษณะคล้ายๆกันครับแต่ตัวนั้นจะบริเวณกว้างครับตัวนี้จะ มาค่อนข้างแคบเนาะมาด้านข้างค่อนข้างจะแคบอยู่ครับแล้วสูสีกันครับ ถ้าวันนี้ก็ ไม่ได้ก็จะพรุ่งนี้ <laughs> โอ้กลัวฝนมาเนี่ย มันก็ครึมๆอยู่นะ กลัวเดี๋ยวฝนมาครับอยู่นี่ เอาไงต่อครับ ติดจำเลยอ่ะ โอ้ด้านหลัง โอ้แล้วก็สตาร์ทอยู่ โอ้ดินสมองหมดเลยครับ เอาพาชมมุมด้านหลังครับโอ้ ว่า เจอดินสมองครับ เป็นดินทรายครับดินทรายออกเหลืองๆดินทรายถ้าขุดหน้าแล้งนี่จะสวยมากครับดินแบบนี้เป็นดินขาวๆนะ
มีหยังขัดหัวเจ๋งอยู่อ่ะ อันบ่มีบักบีดยึดจับบักบีดไปตั้งทางคน ฮะ
โอ้ ยังติดอยู่เลยครับ เอียงมากเลย สวิงยังไม่ได้ครับ ช่วงนี้เดี๋ยวให้มาร์คทีทอยดินออกไปก่อน เอาว่าจะเอาขึ้นวันนี้จะมาให้กำลังใจนะครับว่าจะขึ้นได้ไหม แต่ว่ามันโคลนมันเยอะมากครับ รอกลงประมาณ30 เซนครับ เจอดินสมองหมดเลย ตีไว้สักไม้บรรทัดหนึ่งประมาณ30 เซนนี้เจอหมดครับ ถามว่ามันเอาขึ้นได้ไหมแต่ในความคิดส่วนตัวของผมว่าวันนี้มาอู้ขึ้นแต่ก็ดึกแล้วครับ อู้มันจังขนาดนี้
มันยาวมันยาวแถวจักระเบียดเอาหลังผมยีจักมาหันดีโตเป็นว่าดี
โอ้ท่านผู้ชมเยอะเลยเหรอ ใครบ้าง <laughs> ไม่เห็นใครเลยครับวันนี้ โอ้ ใครเป็นใครไม่รู้จักกันหรอกวันนี้ เศษไม้ก็เยอะครับ เดี๋ยวไปอีกมุมครับ <laughs> ไปด้านหน้านะ เอามาอยู่อีกหนึ่งมุมครับตอนนี้กำลังเอาขอนไปหนุนไปเรื่อยๆครับ โอ้ทามักทีคันนี้ จมนี่ก็เรียบร้อยไปด้วยกันนะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันแล้ว นี่ดูเหมือนฝนจะมาด้วยครับนี่ เอาลุ้นๆกันต่อครับ <laughs> เอาหนุนเรื่อยๆครับ ไฟแมคโครก็ไม่เยอะเลยไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ เออ สำคัญเป็นสมองด้วยครับ
นี่หลังมุกกี้ตัวนี้ไถพ่อหลังมุกกี้นี่ ว่าเอาไปค้ำหลังมุกกี้ซื้อ
เอา
ตัวนี้เอาไว้ไข่มุกกี้
อู้ มันยุบลงได้อีกเลย
ลูกแขนกับเนี่ยลูกแขนเขา ว่าเบียดให้มันไปทำมันหมดกัน
ว่าลิกกี้
เอาหลังมุกกี้ทางนั้นลูกไว้จะหมดเลยมุกกี้มันใจหัวมุนมุนมุนไป ฮะ ไว้มันแค่โอ้การเกินค่อยๆเบาๆ มันมาให้ไปว่ามันเยอะไม่ยังไงเนี่ย
โอ้ย
ได้แล้วได้แล้ว
เอาครับได้ดิน
ไปเกินได้แล้วไปเกินได้หัวเก่ง ไปไปหมดเลยไปหมด เอา
มีแรงไหมครับเนี่ย
ไปดิ
โอ้ มาแบบนี้
เอาไหม
หอนอยู่เถียงแล้วว่ามีอีกบ่
โอ้ยขึ้นไหมน้องนี่
ตักเอาไหมนี่ว่าตักเอาไหม
หลายไปใส่บทอยู่
ตักเอาไหมมาแล้วพอดีโต๊ะเครื่องขันพวกเครื่องรถมันติดอะไรเดี๋ยวมันขาด ตักเอาไหมไปนี่เอาไปเสื้อนี่ ดีโต๊ะขึ้น เดี๋ยวที่หาไม้มา
เอาตอนนี้ก็
มายังนี่
รอครับ
ตักเอาไหมมา
สายนิติก็มาดึงรถเกี่ยว <laughs> มาดึงรถเกี่ยวดึงรถเขาแล้วก็กำลังจะเดินกลับนะครับ เพราะว่ามีรถกระบะตันมาใส่ <laughs> ก็เลยแอบมาที่โพนโอ้จำเลยครับช่วงนี้ แอบโพนช่วงนี้เอ้าตอนนี้ก็ จะเอาไม้มาลองหมดหรือยังไงครับช่วงนี้ สำคัญบอกว่าดีดตอนดีดขึ้นแล้วนี่จะเอาไม้มาลองหรือว่า ทำไงต่อครับ มาดูว่าจะรถจะมีแรงไหม
ลงก็มีการเกิดที่ต้องไปอาบน้ำเที่ยวขึ้นได้ เที่ยวขึ้นแล้วนี้แล้ว ขึ้นมือเดียวอะไรข่อยเอารถไปเฮ็ดไปเด้เต่าเราบ่ได้กิน ไปเดี๋ยวนั่งไปหา ไปหับตอน4 โมงแลง
ไป เอาเต็งโดนไหมน่ะ เออกายบุกี้ออกอีก แจ๋ว โอ้ยมีแรงขึ้นไหมเนาะนี่ โอ้ หมดแล้ว ฝั่งนี้จะลงด้วยดิ เรียบร้อยแล้ว ฝั่งนี้มันจะลงด้วยนะลูกพี่ดิ เอาค่อยว่ากันใหม่อีกหนึ่งคลิปครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ